ค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการจากโลกียะถึงโลกุตระกันในช่วงที่2นะคะในแขกรับเชิญของเราวันนี้ก็คือคุณย่าเย็นฟ้าหรือคุณย่าพิญญานะคะประมาณซึ่งเป็นสมาชิกชุมชนปฐมอโศกนะคะได้เล่าเรื่องราวให้เราฟังนะคะว่าในช่วงแรกเนี่ยค่ะชีวิตก็แสวงหานะคะแล้วมาเจอชาวอโศกก็เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเลิกจากการกินเนื้อสัตว์นะคะมากินอาหารมังสวิรัติแล้วก็เลิกการแต่งเนื้อแต่งตัวแล้วก็เครื่องประดับประดาต่างๆก็เลิกลดลงหมดนะคะและสุดท้ายนะคุณป้าไปใช้ชีวิตอยู่ที่ปฐมอโศกนะคะเป็นสมาชิกชุมชนรุ่นแรกใช่ไหมคะคุณป้าคะเมื่อปีพ.ศ. 2526 ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไปอยู่ที่นั่นไปทำอะไรบ้างคะ ตอนนั้นอายุ60แล้วไปอยู่ชุมชน เป็นไงบ้างคะ
62
62แหน่นะจำแม่น <laughs> ค่ะ
อ่ะ 62
ค่ะ
ไปทีแรกก็ไป ช่วย พัฒนา ที่เขาซื้อที่อ่ะซื้อที่เป็นป่าเป็นดงเป็นอะไรก็ไปช่วย
ค่ะเพิ่ง อืม
ตัดไม้
อื
<laughs> ตัดไม้ถางหญ้าอะไรเงี้ย
ม อ๋อ
แล้วก็บ้านเราก็ มันยังรกรุงรังตอนที่บริเวณที่เราสร้างบ้านแล้วก็ปรับปรุงที่บ้าน
ค่ะ อืม
ทำที่ปลูกหญ้า ป้าจะชอบปลูกผัก
อืม
ทำที่ข้างบ้านก็ปลูกผักปลูกอะไร
อืม คุณป้าไปดูแลการสร้างสหกรณ์ด้วยใช่ไหมคะ
สร้างเริ่มมันเป็นช่วงที่ต้องเริ่มทำอะไรต่ออะไร
ค่ะ
สถานที่ ที่จะต้องทำของส่วนกลางนะ
ค่ะ
ทำสหกรณ์แล้วก็ร้าน
ลงจักร ลงจักร
จักรร้าน
ค่ะ
ที่ขายของอะ
ค่ะร้านค้า
ขายของร้านค้าที่ขายของอะเริ่มปีนั้นนะ
ค่ะค่ะ อืม ก็เป็นกรรมการรุ่นแรกของโครงการของชุมชน
เป็นกรรมการรุ่นแรกของชุมชน
สองสมัยเลยนะคะอืมแล้วก็
เป็นอยู่สองสมัย
แล้วคุณป้าก็ยังทำอาหารส่งให้กับร้านค้าทำขนมทำอาหารให้กับโดยเฉพาะหมี่กรอบฝีมือคุณป้า <laughs> นะคะ
ทำอาหาร เวลามีงานอะนะ
ค่ะ
มีงานก็ทำอาหารเรียงไว้เป็นปิ๊บปิ๊บปิ๊บเลยใส่ หลายอย่างไม่ใช่เฉพาะอาหารมีกรอบอย่างเดียว
อืม ค่ะ
มีถั่วทอดมี กระยาศาสตร์มีขนมหลายอย่างทำใส่ปิ๊บไว้ถึงงานปีใหม่ก็เอาออกมาขาย
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็
ขายตลาดอาริยะค่ะ
ถ้าหลังจากงานปีใหม่แล้วก็ทำส่งร้านค้า
อืม
ร้านตมรร้านเรา
ทราบมาว่า ชาวชุมชนหลายคนนะคะได้อาศัยอาหารจากบ้านคุณป้าเนี่ยที่ตอนเช้าจะเตรียมอาหารทำน้ำงาซุปใหญ่หม้อใหญ่ๆไว้ให้คนมาตักแล้วก็เตรียมอาหารสำหรับคนที่จะตอนนั้นยังมีการออกไปทำงานนอกชุมชนอยู่โครงการยังเล็กๆอยู่ทำไมคุณป้าถึงมีน้ำใจแจกจ่ายอาหาร
ค่ะ ค่ะ ช่วงแรกก่อนช่วงแรกเนี่ยที่ทำข้าวห่อนะ
ค่ะ ค่ะ
ทำข้าวห่อให้พวกคุณจำลองคุณไพรัตน์คุณอะไรนี่ที่ออกมาทำงานข้างนอกนะ
อืม อ่า
ทำที่บ้านอะเตรียมไว้เป็นชุดเป็นชุดอะแล้วถึงเวลาเขาจะไปแล้วเขาจะมาแวะเอาคนละชุดละชุดแล้วต้องมาลงชื่อก่อนนะลงบัญชีว่าใครมั่งใครมั่ง
อืม อ่า อ่า คุณป้าทำไปได้อะไรคะตอบแทนกลับมาเงินก็ไม่ได้ไม่ได้ขายด้วยทำไมคุณ
ไม่ได้อะไรเนี่ยความปลื้มใจดีใจ
อื ม
ที่ได้ช่วย
อ่า
เพื่อนเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอะแล้วก็เป็นญาติธรรมด้วยกันไปทำงานข้างนอกเขาก็เหน็ดเหนื่อยกว่าเราอีกเราก็ทำแค่นี้เราก็ไม่เหนื่อยอะไร
อืม อ๋อ อ่า อืม
ทำให้เขา เราก็ดีใจอะที่เขามารับบริการอะไรเงี้ย
อ่า โอ้นะคะจะเสียใจฮะถ้าเกิดว่าเขาไม่มารับนะคะไม่ได้ว่าเสียใจเพราะเหนื่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็ไม่เสียใจเราก็เอาขึ้นศาลาอีก
อืม
<laughs> ของเหลือเราก็เอาขึ้นศาลา
<laughs> อืม ค่ะ
ค่ะ
คุณป้าก็ รู้สึกงานเยอะแยะอย่างนี้แล้วคุณป้าเวลาเจอภาษาคุณป้าทำไงคะ
ก็ เราก็ปรับความเข้าใจอะนะถ้าสมมติว่าเขาไม่ชอบใจไม่พอใจอะไรเราก็มีเหตุผลก็บอกเขา
อืม อืม
ถ้าว่าทำ <coughs> อันนี้เขาว่า ไม่ดีเราก็จะชี้แจงให้เขาเข้าใจ
อืม
อย่างก็ ยกตัวอย่างอย่างสมณะ
ค่ะ
เวลาท่านไปเบิกเงิน
ค่ะ
เงินเราไม่พอ
คือท่านไปเบิกเงินนี่ก็คือไปเบิกเงินเพื่อจะเข้าไปที่งานที่ท่านรับผิดชอบดูแลอยู่ไม่ได้ว่าเบิกใช้ส่วนตัวค่ะ
ค่ะ ถ้าจะเบิกไปซื้อเครื่องอะไรซื้ออะไรอย่างสมณะที่ท่านเป็นช่างเครื่องอะไรเงี้ย
อ่า ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พวกสิกขมาศก็จะ
แต่ว่าท่านไม่ได้ไปซื้อเองใช่ไหมคะก็ให้โยมนี่แหละไปซื้อแต่ก็เหมือนกับเป็นตัวแทนไปเบิกไปบอกให้อะไรเงี้ยค่ะ
ว่า ค่ะ มาเบิกเงินอย่างสิกขมาศก็จะซื้อไปซื้อต้นไม้มาประดับประดาตรงนั้นตรงนี้ซื้อ
อ่ามาจัดสวน
ทำจัดสวน
อ่า
ท่านก็จะไปเบิก
อ่า
บางทีเราก็ไม่มีเงินให้เราก็บอก
ในฐานะเจ้าหน้าที่การเงินอ่าอ่า
<laughs> เราก็บอกท่านว่าเงินยังไม่พอนะท่าน
ค่ะ <laughs> เมื่อก่อนชุมชนของเรายังมีเงินหมุนเวียนยังไม่มากพอค่ะไม่เหมือนทุกวันนี้เรามีเงินพอ
หมุนเวียนน้อย บางครั้งเหลือเงิน 50 บาทก็มี
ชุมชนของเรา <laughs> เพราะว่าของเรานี่ไม่มีนโยบายสะสมเงินใช่ไหมคะต้องสะพัดเงินให้ได้ตลอดค่ะ50 บาทก็ยังเคยมีเนาะ
ใช่ แล้วก็ไม่ ไอ้ที่สร้าง โรงงานอะโรงงานที่ก่อตึกก่อไอ้ที่เป็นที่
<laughs> ค่ะ ศูนย์เจาะวิจัย
โรงพิมพ์อะที่เป็นโรงพิมพ์น่ะ
อ๋อโรงพิมพ์ค่ะโรงพิมพ์เก่า
นั่นครับป้าเป็นคนดูแล
อ๋อในการก่อสร้างอ่า
สั่งอิฐสั่งอะไรก่อสร้าง
ค่ะ
ขาดเหลืออะไรต้องการอะไรเขาจะ
อ่า แล้วเวลา มีผัสสะอย่างเงี้ยเวลาทำงานโอ้โหทำงานเยอะมากเลยนะของคุณป้าเนี่ยทำโน่นทำนี่ทำนั่น
มีเหมือนกัน
แล้วป้าปรับจิตยังไงคะ
บาง ต้องทำความเข้าใจอะนะทำความเข้าใจกับพวกญาติธรรมก็เหมือนกัน
อืม ค่ะ
บางทีเขามาเบิกบอก เขาคนนี้เบิกไม่ได้คนนั้นยังเบิกได้
อืม
เราก็ต้องอธิบาย
เหตุปัจจัยมันต่างกันค่ะ
ให้เขาเข้าใจว่า
ค่ะ
อะไรจำเป็นก่อนจำเป็นหลังอะไรเงี้ย
อืม
ที่ไม่จำเป็นเราก็ไว้ก่อน
อืมค่ะ
แล้วก็ให้คนที่จำเป็นก่อน
อ๋อตามลำดับความจำเป็นใช่ไหมคะ
อย่างจะเจ็บป่วยเนี่ยมันก็จำเป็นต้องให้เขาอะไรเงี้ย
อันดับหนึ่ง อ่า
แล้วเงินเราก็มีน้อยอยู่แล้วบอก
อ่า
<laughs> คนทำบุญมันไม่ใช่มีเหมือนเร็วนี้
<laughs> คือเรารับเงินยากไงฮะนะคะไม่มีแล้วก็ยังหยิง <laughs> พูดเล่นนะคะคือเราแบบเหมือนกับต้องให้เกิดปัญญาในการบริจาคเงินใช่ไหมคะ
นั่นน่ะ ป้าต้องหาเลยต้องหาเงินอีกไง
ค่ะ อืม
ทำหน้าที่จ่ายแล้วก็ต้องหาด้วย
ก็คือทำของขายส่งร้านค้าใช่ไหมคะ
ต้อง หาเงินอีก
อืม
เอาสั่งผ้ามาห้อมจากเมืองแพร่นะมาให้อะไรร้านค้าขาย
ค่ะ อืม
ตั้งร้านค้าด้วยตั้งสหกรณ์ตั้ง โรงเย็บผ้า
อืม
คือเหมือนจะว่า มันจำเป็นนะจะว่าไม่จะว่าเก่งมันก็ไม่ใช่เก่งแต่เราอะไรใช้
ค่ะ
ภูมิปัญญาเดิมของเรามี
ประสบการณ์ที่เรามีมา
ประสบการณ์
ที่เราได้ต่อสู้ทางโลกมาค่ะ
แล้วก็ทำไปตามที่เราคิดเห็นว่าดีเองเขาก็
ค่ะ
เชื่อเขาก็คอยตามก็ทำ
อืม ค่ะ
สั่งโน้นสั่งนี้มาให้เขาขายอะไร
อืม อืมค่ะคุณป้าอยู่มานานถึง31ปีเนี่ยเพื่อนๆรุ่นเดียวกับคุณป้าเนี่ยได้ล้มหายตายจากกันไปเยอะแล้ว คุณป้านี่ในบรรดาคนอายุยาวนะคะคุณป้าจะเป็นคนที่อายุยาวกว่าคนอื่นนะฮะ91ปีคนอื่นก็80ไป85ไปแต่คุณป้า91รู้สึกยังไงคะเวลาเพื่อนๆของเราล้มหายไปทีละคนสองคนอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลย ก็ต้องทำใจนะ
ค่ะ
ทำใจว่า ถึงเวลา ถึง วิบากของเราด้วย
อืม
วิบากก็ที่เราสร้างสมมา
ค่ะ
เราจะต้องประสบผลอย่างง้นอย่างนี้เราก็ต้องคิดนะ
อืม
อย่างกับทุกวันนี้อย่างกับ เขามีคนบอกให้ อายุถึง100 ปีนะอายุ
ค่ะ
พร้อมพ่อท่านนะ
ค่ะ
ก็บอกว่า แล้วแต่บุญแต่กรรม <laughs> แล้วแต่ว่ามันจะอยู่ได้แค่ไหนก็แค่นั้น
อืม ค่ะ
เราไม่ได้คิดว่า จะอย่างง้นอย่างนี้อะไร
อืมค่ะ ก็คือเห็นเพื่อนๆล้มหายตายจากไปเราก็เข้าใจใช่ไหมคะ
เราก็เข้าใจอ่ะ
นอกจากนี้นะคะคุณป้ายังได้ ทำหนังสือประวัติชีวิตตัวเองนะคะเมื่อตอนอายุ90ปีซึ่งก็คือเมื่อปีที่แล้วทำไมคุณป้าถึงได้คิดทำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาคะ
คิดว่า ชีวิตที่ผ่านมานะ
ค่ะ
ลูกหลานเราก็ไม่ได้
ค่ะ
เขาก็ไม่ได้รู้กับเราหรือไม่ได้
ค่ะ
เราก็ไม่มีเวลาที่จะคุยให้เขาฟังอ่ะ
อ๋อค่ะ
เรา เขาก็จะไม่ฟังเราด้วย เราก็เลยคิดว่าทำหนังสือเป็นประวัติแล้วก็ให้เขาอ่านแล้วเขาจะได้รู้ว่าที่เป็นมาเนี่ยชีวิตของ
อืม
แม่ของย่าของยายที่เป็นมาเป็นยังไงเขาจะได้รู้
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็
อืม
ชีวิตเราก็ปูนนี้แล้ว วันหลังถ้า เรามี หมดอายุ แล้วลูกหลานมันจะมาทำให้มันก็ไม่รู้จะทำยังไง
อืม
มันจะเอาประวัติที่ไหนมา
อืม
คิดมาทำกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็เลยที่ทำเองซะก่อน
ซึ่งทราบมาว่าคุณป้าเขียนเองนะคะ
เขียนเอง
ทยอยเขียนแล้วก็ลูกๆหลานๆก็มารวบรวมเป็นเล่มใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณป้ามีความจำที่ดีมากเลยนะคะ
เขียนไว้เป็นตอนๆนะเขียืนไว้เป็นตอนๆเมื่อช่วงนั้นช่วงนี้เขียนแล้วก็
อ ม
เอาให้บางทีก็ออกมาให้สมณะอ่านอะไรเงี้ยแล้วเราก็ซีล็อกเอาไว้
อืม ค่ะ
ซีล็อกเอาไว้แล้วตอนหลังเราก็เอามารวบรว
อืม อืม
มคิดว่าตอนไหนควรจะลงอะไรอย่างเงี้ย
อืม คุณป้าคะจากวันนั้นที่คุณป้ายังไม่รู้จักชาวอโศกจนถึงวันนี้คุณป้ามีการเปลี่ยนแปลงตัวเองมาปฏิบัติธรรมเนี่ยเห็นอะไรที่ตัวเองเปลี่ยนแปลงไปบ้างคะคุณป้า อารมณ์ความโกรธเมื่อก่อนเป็นคนไงฮะใจดีไหม
อย่างเล่าให้ฟังนะ
<laughs> ค่ะ
เป็นคนขี้โมโห
อืม
โมโหมากไม่ คือว่าเหมือนกับ อวดตัวเก่งอะ
อืม
อย่างกับสามีเนี่ยบอกว่าฉันไม่แคร์หรอกฉันหาเงินเลี้ยงลูกได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมเธอมีใหม่ฉันก็ไม่ได้สนใจอ่า
มีหมายฉันก็ไม่สนใจ
อืมอืม
<laughs> เลย หอบอะไรหอบลูก
อ๋อลูกมา
<laughs> หอบลูกกลับบ้าน
คือเนื่องจากเป็นคนที่ขี้โกรธแล้วทุกวันนี้คุณป้าใจเย็นลง
คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมเราเป็นคนขี้โมโหเมื่อก่อน
อืมงงนะคะเป็นโมโหได้ยังไงใช่ไหมคะ
โมโหได้ยังไง
แต่วันนี้ความโมโหลดลง
ลดลง
แม้มันจะมีอยู่อืม
ไม่ จะ มันถ้าจะคิด มันมีความที่ไม่พอใจหรือไม่ถูกใจมันอยู่ข้างใน
อ่า
มันอยู่ข้างในมันไม่ออกมา
ค่ะ
มันไม่ออกมาแสด
เมื่อก่อนนี้แสดงเลย
งเลย
ตอนนี้แสดงว่าอ่านจิตเป็น
ที่ทัด
ใช่ไหมคะเราอ่านจิตที่โทสะที่กำลังเกิดขึ้น
<laughs> เอาอ่านจิตของเราได้แล้วว่า
แล้วก็เปลี่ยนจิต
เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจอย่างว่าเพื่อนร่วมงานเขาทำไม่ถูกใจไม่ชอบใจเราก็ สร้างเขาเถอะเนาะเราก็อันไหนที่เราจะ เปลี่ยนแปลงเองได้เราก็ไปเปลี่ยนแปลงไปใช้ทำไปทำใหม่อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
แล้วก็จับไม่ถูกเราก็ไม่
อืม
เราจะไม่ตำหนิเขาซึ่งหน้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ทราบมาว่าคุณป้าอยู่ที่ชุมชนปฐมอโศกตั้งแต่เริ่มแรกก็คือพศ 2526 จนคุณป้าอายุตั้งแต่อายุ 62 ปีใช่ไหมคะ 62 63 ปีเนี่ยแล้วคุณป้าจนถึงวันนี้คุณป้าอายุ 91 ปีพอดีลูกใช่ไหมคะมาขอร้องเหรอคะให้กลับมาอยู่บ้าน
ลูกมาขอร้องกับพ่อท่าน
อืม
เขาเป็นห่วงว่าตอนหลังเนี่ย แต่บ้านยังอยู่ก็ไม่มีปัญหานะ
ค่ะ
แต่มีคนเพื่อนบ้านหรือว่าลูกหลานเนี่ยเขาจะเป็นห่วงเพื่อนบ้านก็เหมือนกันบอกว่าเอาคนนั้นมาเป็นเพื่อนสิเอาคนนี้มาเป็นเพื่อนสิแต่มัน
อืม
เขามาไม่ได้เขาไม่ว่างอ่ะ
อืม
คนงานที่ปฐมโสภทุกคนจะมีงานประจำ
ค่ะ อ่า
ก็ พอลูกเขาไปเห็นนะ เราบ้านเราก็นอนข้างบนก็ไม่ได้นอนข้างล่างที่นอนข้างล่าง นอนข้างล่างก็มันไม่น่าจะปลอดภัยเลยนะบ้านชั้นเดียวแล้วก็ <laughs> เข้าง่ายออกง่ายอะไรเขาจะเป็นห่วง
ขโมยกระโจนไม่มี <laughs> ว่าชุมชนของเราค่ะอืม
เขาก็เป็นห่วง แล้วก็เลย แม่กลับไปอยู่บ้านเถอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็บอกว่า
แต่จริงๆแล้วใจของคุณป้าอยากกลับไปไหมคะ
ไม่อยากจะมาเลยนะไม่อยากจะมา
อืมอยากอยู่วัดอยากอยู่วัด
อยู่ที่นั่นมันก็สบายดีอ่ะ
อืม
แต่ทีนี้เขาไปเห็นแล้ว เขาก็น่ะเขาเป็นห่วง
ค่ะ
แล้วก็เพื่อนบ้านเขาก็บอก อย่างคุณเกียวเนี่ยเป็นต้นคุณเกียวที่อยู่จอวิจัยนะ
ค่ะ
เขาบอกว่า น่าเป็นห่วงนะป้าอยู่เนี่ยอย่างน้อยถ้าไม่กลับไปบ้านต้องหาคนมาอยู่ด้วยสิ
อ่าก็คือแต่ว่าใจป้าเนี่ยก็อยากอยู่ต่อที่ปฐมอโศกแต่ลูกชายเนี่ยมาขอร้องพ่อท่าน
อยากอยู่ มาขออนุญาตพ่อท่าน
อ่า ขออนุญาตพ่อท่านก็คุณป้าก็เลยกลับไปอยู่บ้านก็คือคุณป้าก็ยังอยู่ไปไปมามา
แล้วพ่อท่าน
ขออภัยค่ะ <laughs> คุณป้าก็ยังไปไปมามาใช่ไหมคะกับ
พ่อท่านยังย้อนถาม
อ่า
แล้วเจ้าตัวว่าไงอ่ะ
อ่าค่ะ
ก็เลย บอกว่า โยมก็ ไปไปมามาไม่ใช่มาทีเดียว
ค่ะ อ่า
มีงานมีการก็จะไปช่วยเขาอยู่
ไปช่วยอยู่ใช่ไหมคะ ซึ่งก็
ก็ไปอยู่
อ่านะคะ
เวลาพ่อท่านไป
อ่า
ก็บางครั้งถ้าติดธุระหรือว่าไม่สบายก็ไม่ได้ไป
อ่า ค่ะ
แต่จันนี่จะไป
อืมจะไปร่วมงานกินข้าวหาบ
จันนี้พ่อท่านจะไป เราก็
นะ
พอดีที่บ้าน <coughs> ลูกชายเขาซื้อรถใหม่เขาจะเอารถมาทับพ่อท่าน
อ๋อ อ่าค่ะคุณป้าคะ คุณป้าคือที่อื่นเขาจะไม่ค่อยพูดกันเนาะเรื่องความเป็นความตายอายุขนาดนี้คุณป้ากลัวความตายไหมคะ
ไม่กลัวเลย
อืม
ยังคิดบ่นอยู่ว่าอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรเนี่ย มันไม่น่าอยู่เลย <laughs> มันไม่น่าอยู่อีกเลย
แล้วคุณป้าบางคนเนี่ยเขาห่วงพออายุมากเนี่ยเขาจะห่วงลูกห่วงหลานห่วงทรัพย์สมบัติห่วงโน่นห่วงนี่
ไม่มีสมบัติก็ไม่มีอะไรสักอย่าง
อืมทุกวันนี้ห่วงอะไรไหมคะ
สมบัติก็เอายกให้ลูกให้หลานหมดแล้ว
อื ม
แต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่งวันนั้น บอกให้พ่อท่านทราบว่าที่ยกให้ลูกกันนะเขาปลูก ห้องแถวขึ้นให้เขาเช่าแล้วขาย แล้วมัน มีอยู่ห้องนึงเขาเช่าอยู่เดือนละ5,000ทีนี้ลูกชายเขาบอกว่าอันนี้ยกให้ย่า แล้วก็เอาเงินส่วนนั้น
อืม
มาให้ใช้ประจำเป็นเดือนเดือนถามพ่อท่านว่า
อ่า
เราจะได้บุญไหม
<laughs> อืม
เขาก็ได้ ทำบุญของเรา
อืม
มันเป็นของเก่าแต่เรายกให้เขาแล้ว
ค่ะ
ที่นะ
ค่ะ คุณป้าคะ ชีวิตจากวันนั้นที่ยังไม่รู้จักธรรมะกับวันนี้คุณป้ามามีรูปแบบเป็นอุบาสิกาคุณป้าได้ข้อสรุปกับชีวิตตัวเองยังไงคะ บอกกับตัวเองยังไงคะจากวันนั้นถึงวันนี้ที่มีการที่เรามาเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ คุณป้าได้ข้อสรุปกับชีวิตว่า
ไม่เข้าใจ
หมายถึงว่า ชีวิตคุณป้าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นยังไงคะหลงอยู่กับการกินสูบดื่มเสพมาวันนี้คุณป้า ได้ลดละยังไงบ้างคะ
ลดละ
อืม
ได้ทุกอย่างแม้แต่ ขนมที่หลานก็ดีลูกก็ดีซื้อมาแล้ว
ค่ะ
ต้องเอามาตรวจก่อน ให้คนที่รู้รสอะชิมก่อนว่ามันมีไข่ไหมมีไอ้นั่นไหมมีไอ้นี่ไหมที่เราทานไม่ได้อะ
อ่า อ๋อคุณป้า
แล้วลูกหลานเขาก็ดีนะเขาบอกว่านี่ย่าทานได้นะ
ค่ะ
แล้วถ้าพ่อเขาซื้อมาเนี่ยเดี๋ยวตรวจก่อน
อืม
พ่อเนี่ยจะ เขาจะอยากจะให้ทานอ่ะ
ค่ะ
บางทีมีไข่มั่งมีนมมั่งอะไรเงี้ยจะให้ทาน
อืม
ทานไปเถอะอะไรเงี้ยแต่เราจะไม่ทานเราจะเอามาตรวจก่อน
แต่คุณป้าจะไม่ทานอ่า อ่า
ให้เด็กชิมด้วยให้คนชิมด้วย
อืม อ๋อว่ามีไข่หรือเปล่าใช่ไหมคะ
มีไข่หรือเปล่าอะไร
เพราะคุณป้าเป็นนักมังสวิรัติในชนิดที่ไม่ทานไข่ใช่ไหมคะ
ไม่ทานนมไม่ทานไข่
อ๋อไม่ทานไข่เป็นพวกวีแกน <laughs> อ๋อก็คือไม่ทานไข่ไม่ทาน
นมสดนมจากไอ้เต้าน่ะนะ
ไม่ทาน
ไม่ทานนะ
ทานเฉพาะนมถั่วเหลืองนี้ใช่ไหม
แต่นมกล่องนี่จะทานถ้านมกล่องก็จะทานที่
ค่ะ
เขาทำด้วย ข้าวงอกอ่ะเขาจะทานที่ข้าว
อ๋อน้ำนมข้าว
น้ำนมข้าว
น้ำนมข้าวงอกอ๋อ โอ้ดีจังเลยนะคะคุณป้านี่เคร่งครัดเป็นนักมังสวิรัติที่เคร่งครัดระดับอีกหนึ่ง
เข่งนะ
อืม
คิดว่าเราไม่เข่งหรอกแต่เราทำต
อืม
ามหลักของอโศก
ค่ะ ค่ะ
ตามหลักของอโศกละ นาคระบายเพราะท่าน
อืม
มีว่าเราก็ปฏิบัติมาแล้วอะปฏิบัติมาได้ถึงป่านนี้แล้วเราจะมาล้มได้ยังไงอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อืม
เราต้องคิ
ค่ะ
ดว่าพิสูจน์
อืม
บางที ว่าจำเป็นนะบางทีจำเป็นว่า จะทำให้ แขกหรือว่าเพื่อนลูกชายมา ต้องเราสั่งเด็ก
อืม
ยังเราก็ไม่สบายใจแล้วนะ ที่สั่งเด็กทำอะ
อืม ค่ะ ค่ะคุณป้าคะเป้าหมายชีวิตของคุณป้าคืออะไรคะ เป้าหมายชีวิต
เป้าหมายชีวิตก็อยากจะ ให้พ้นทุกข์
อืมค่ะ
ให้พ้นทุกข์ให้พ้นวิบากกรรมเวรอะไรมีก็เราจะพยายาม ทำให้มันหมดไปให้หมด
ค่ะให้หมด อืมค่ะสุดท้ายค่ะคุณป้าคะ มีท่านผู้ชมดูรายการของเราอยู่นะคะเห็นคุณป้าเนี่ยโอ้โหเป็นผู้อายุยาวของชาวอโศกมีอะไรจะฝากลูกฝากหลานที่กำลังดูอยู่ทางบ้านจะให้กำลังใจยังไงบ้างคะ
ก็อยากให้ ลูกหลาน ตั้งจิตตั้งใจปฏิบัติ ให้ ได้ตาม คำสอนของพ่อท่านเนาะ อย่างว่าการ แสวงหาทางโลกอะมันไม่มีอะไรจะมาช่วยชีวิตเราดีขึ้นมันมีแต่เสื่อมลง อย่างพ่อท่านพา สั่งสอนให้เรามา ปฏิบัติให้กินน้อยใช้น้อย ช่วยเหลือที่เหลือก็จุนเจือสังคม เราก็ต้องพยายามทำให้ได้อย่างที่พ่อท่านสอนทุกอย่างค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณคุณป้ามากนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมรายการนะคะ
สาธุค่ะ
ค่ะนี่ก็คือเรื่องราวของนักปฏิบัติธรรมชาวอโศกนะคะที่เปลี่ยนตัวเองนะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากโลกโลกียะนะคะโลกแห่งการกินสูบดื่มเสพมาสู่โลกโลกุตระนะคะโลกแห่งการลดละเลิกแล้วก็ลดละเลิกการเสพนะคะมาสู่ชีวิตที่เบาว่างง่ายสบายนอกจากคุณป้าจะรับประทานอาหารมังสวิรัติมาถึง31ปีแล้วก็ยังเป็นนักมังสวิรัติที่เคร่งครัดก็คือไม่ทานอาหารที่ผสมด้วยไข่หรือมีสิ่งเจือปนของนมนะคะ ค่ะ แล้วก็ยังเป็นคนที่มีความจำดีมากเลยนะคะเล่าเรื่องราวตั้งแต่ชีวิตของตัวเองตั้งแต่ในวัยรุ่นมาถึงวันนี้ได้อย่างละเอียดละออ
ถ้าจะให้เล่าจริงๆวันเมื่อมาจบ <laughs> มันเยอะเรื่องตั้ง90
<laughs> ค่ะ
ปีเนาะผ่านมา
ค่ะ 90 ปีผ่านไปนะคะค่ะ พระไตรปิฎกเล่มที่ 25 ข้อที่ 306 นะคะวัสระสูตรนะคะได้พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่า บุคคล ประเสริฐจะเป็นคนเลวเพราะชาติก็หาไม่จะเป็นคนประเสริฐก็เพราะชาติก็หาไม่นะคะบุคคลจะเลวเพราะกรรมของตัวเองจะประเสริฐก็เพราะกรรมของตัวเองนะคะดังนั้นสรุปว่าคนเราจะดีจะชั่วไม่ได้อยู่ที่ชาติตระกูลแต่อยู่ที่การกระทำของเรานะคะกรรมของเราก็คือตัวกำหนดตัวการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรานะคะขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชมรายการวันนี้นะคะวันนี้รายการจากโลกียะถึงโลกุตระได้หมดเวลาลงแล้วขอบคุณทุกท่านนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ